สวัสดีจ้ามื้อนี้มันอยากจะพามาทำก้อยดอกแคจ้า ดอกแคล้างแล้วลวกจ้า พริกสด หอมรวม บักนาว ผงปรุงรส ข้าวคั่ว น้ำปลา ปลาแดกจ้า บักนาวจ้า เสร็จแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินนำแม่เนี่ยแซ่บๆจ้า สวัสดีจ้า